เอ่ย ทุนหัว เมียเห็นใจ ด้วยผัว ที่เครื่องคุณ แต่ขอความกรุณา เอ่ยอย่าทารุณ นึกว่า เป็นบุญ เห็นแก่เมีย ต่อเมื่อชำระสะสาง ถ้อยคำกระจ่างว่าได้เสีย แล้วพ่อจะกระทำยำเยีย ความเห็นของเมียก็ว่าควร
ทุกวันนี้ เหมือนมีหนามมายอกอก ช้ำฟกจิตใจให้ปั่นป่วน ไม่ตั้งสติได้ให้เรรวนถูกก่อกวนทั้งเรือนเหมือนดังไฟ
ท่านเจ้าคุณศรีธรรมราชผู้องอาจ ฤทธิไกร คุ้มหัวมา ให้อาศัย ในดวงใจ ไม่ลืมคุณจงฟังข้าด้วยกรุณาขอกล่าวหา นั้นทารุณสามกระไรใครสกุลคนมีสกุล ย่อมไม่ทำเป็นความจริงที่แม่ตาด เอากระดาษมาจดจำชอบคารม ว่าคบคำขับลำนำพันดนากระผมไม่เห็นจะเป็นผิดหล่อนสุจริต ทางท่านมาโทษอะไร จึงหนักหนาโปรดฟังข้าขออภัย
สีเอ๋ย สีปราดเอ๋ยบังอาจเอ๋ยสอนกูเอ๋ยสู่รู้ ใหญ่ยกนั้นอ้างนี้ ทำ
สวัสดีค่ะพบกับรายการศิลป์สโมสรนะคะอยู่กับดิฉันการดาแย้มบุญเรืองค่ะและที่คุณผู้ชมได้ชมจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นการแสดงละครดึกดำบรรพ์เรื่องสีปราดค่ะตอนที่ทะเลาะกับพระยานครนะคะก่อนจะถูกจับไปประหารค่ะและนี่ก็เป็นการแสดงที่พ่ออีสุประวัติปัทมสูตรนะคะตั้งใจแสดงเพื่อรำลึกถึงครูสุจิตดุริยประณีตค่ะแล้วก็ยังถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญด้วยนะคะที่ทำให้เกิดเป็นละครเวทีซ้อลิเกเรื่องอลหม่านบ้านพ่อแผนค่ะ ก็เป็นการทำให้ละครเวทีนั้นสนุกสนานเข้าใจง่าย พร้อมกับสอดแทรกศิลปะการแสดงพื้นบ้านด้วย แต่ว่ากว่าจะทำให้ลิเกนะคะ รวมถึงเพลงพื้นบ้านนั้นมารวมอยู่ในละครเวทีเรื่องเดียวกันนั้น ต้องทำยังไงบ้างนะคะ วันนี้ดิฉันอยู่กับพ่ออีสุประวัติปัทมสูตรค่ะ ศิลปินแห่งชาตินะคะ สาขาศิลปะการแสดงเป็นผู้เขียนบทแล้วก็กำกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ ค่ะแล้วก็คุณ
สวัสดีครับ
แม่นีรนุชปัทมสูตรนะคะ ก็รับบทเป็นตัวเริ่มเรื่องด้วยค่ะ เป็นอาจารย์เจียวนะคะรวมถึงเป็นนางวันทองด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกท่านค่ะ คุณกัญจนปกรณ์แสดงหานะคะคีตาศิลปินอาวุโสค่ะสำนักการสังคีตกรมศิลปากรนะคะ สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถามพ่ออีทก่อนว่าจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยมีครูสุจิตถือว่าเป็นแรงบันดาลใจสำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะคุณพ่อ
ครับ โอ้นับว่าท่านมีพระคุณอย่างมากเลยนะฮะเอาลองรองมาจากอาจารย์สมภพจันทรประภาเออเก่าเนี่ยผมร้องเพลงไทยไทยเดิมหรือว่ารำเนี่ยไม่เป็นเลยก็เมื่อจะแสดงละครดึกดำบรรพ์เมื่อสี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยท่านก็จับมาดูแลฟูมฟักอยู่หลายเดือนกว่าจะได้ร้องพอพอได้ซึ่งจนบัดนี้ผมก็ยังเป็นลูกศิษย์ที่ร้องไม่เก่งอยู่อย่างเดิมนะ
ไม่สามเดือนนี่คือเพลงเดียวนะคะ
ค่ะ
เพลงเดียวฮะทองย่อนเพลงเดียวแหละครับเพลงเดียวตอนนี้พอพอได้โอกาสวันนี้เนี่ยซึ่งจะทางนี้กรุณาให้มาพูดถึงเรื่องการเพลงพื้นบ้านที่ใส่ในละคร
ทองยอด
ค่ะ
เวทีเรื่อง อลหม่านบ้านพ่อแผนก็เป็นโอกาสดีที่จะได้ เรียนบอกลูกศิษย์ลูกหาครูที่จะมีงานพระราชทานเพลิงศพ
ค่ะ
ในวันที่สองมิถุนายนนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่จะวัดตรีสโมสรเอ
ฮะ
ตรีทศเทพ
อ วัดตรีมีสโมสรมาได้ยังไง <laughs> มันวัดจันทร์เลยวัดจันทร์ทศเทศก็ไม่ใช่
วัดจันทร์ วัดตรี วัดตรีทศเทพไปอ่ะ
วัดตรีทศเทพ
วัดตรีทศเทศนะเวลาเวลาประมาณสัก สิบหกนาฬิกาเราก็ได้โอกาสดีที่จะได้มาบูชาครูพร้อมๆกันพวกนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาของท่านทั้งนั้นเลยก็แสดงตั้งแต่ละครดึกดำบรรพ์มาจนกระทั่งมาเมื่อ
ค่ะ
อีกสองอาทิตย์อีกอาทิตย์กว่าเนี่ยนะก็จะแสดงละครเรื่องอลหม่านบ้านพ่อแผน
ค่ะ
ซึ่งเป็นลิเกผสมละครแล้วสนุกมากเป็นละครเป็นลิเกที่ถ้าท่านไม่ดูผมว่าน่าจะเสียดายนะ
มีเพลงพื้นบ้านประกอบด้วย
มีเพลงพื้นบ้านประกอบ
ค่ะทีนี้
ครับ
ครับนะ
ทำไมถึงเป็นอลหม่านบ้านพ่อแผนล่ะคะพ่อ
เออเพราะว่าถ้าเผื่อเราไปค้นหาวรรณคดีไทยนะฮะดูแล้วก็จะไม่มีอะไรที่เกินไปกว่าในในตอนที่เขาเรียกตอนนี้เขาเรียกตอนกินเลี้ยงใช่ไหม
ตอนกินเลี้ยง
ค่ะ
ตอนกินเลี้ยงเพราะว่า
หรือแต่งงานพระวัย
ใช่พระวัยเนี่ยดันไปแต่งงานในวันเดียวกันถ้าเขาไม่ได้ตั้งใจพระวัยเขาเป็นพระวัยสร้อยฟ้าศรีมาลาสร้อยฟ้าเนี่ยเป็นเมียพระราชทานก็ได้รับมาจากเชียงใหม่ที่ไปรบมาสมเด็จพระนารษาท่านก็พระราชทานให้สร้อยฟ้าเนี่ยเป็นเมียก็เผอิญวันเดียวกันศรีมาลาก็มาจากพิจิตรพอดีเหมือนกันที่ไปจีบเข้ามาแล้วก็คือเป็นได้เป็นเสียก็มาในวันเดียวต้องมาแต่งงานกัน
ค่ะ
มันก็เกิดโอลหม่านในในหมู่เด็กในหมู่พระเอกนางเอกนะรุ่นโตก็คือมีมีมีขุนแผนซึ่ง
ขุนแผน
ขุนแผน
แสดงโดยอาจารย์ประกรณ์ของเรา
ค่ะ
แอนกรพันธ์พิสุทธิ์
ประกรณ์ของผมนี่แหละแล้วก็มีรุ่นโตก็มีนางวันทองก็คือคุณนีรนุชปัทมสูตรแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เล่นเป็น double cast ด้วยกันนะก็คุณตุ่มสิริ
คือ คุณสิริ
ลิเก
วัล
วัลหอมหวนนางเอกลิเกเมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้วเสียงแจ๋วมากจริงๆเดี๋ยวพูดว่าคุณนิรุตเล่นคุณนิรุตเล่นฉากเล่นตอนเดียวไอ้
เก่าเก่าเสียงน้อยฮะ เล่นรอบเดียว
รอบเดียวค่ะคุณสิริวัลเล่นสามรอบ